จังหวัดจันทบุรีจัดพิธีฉลองครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เสริมสิริมงคล มอบข้าวสารกว่า เจ็ดพัน ถุงให้แก่ประชาชน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีวันครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีแห่งการจัดตั้งศาลเจ้าพ่อหลักเมืองโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการ ฝ่ายตุลาการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมในพิธี ซึ่งกิจกรรมภายในงานนั้นเริ่มต้นด้วยพิธีทางศาสนา โดยพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้านำคณะพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาภายหลังจากพิธีสงฆ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เปิดงาน โดยนำผู้เข้าร่วมงานสักการะองค์เจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อขอพรและเสริมดวงชะตา ก่อนจะร่วมกันลั่นฆ้องเพื่อเป็นสัญญาณการเริ่มต้นงาน และในช่วงท้ายของพิธีค่ะได้มีการมอบข้าวสารจำนวนรวมทั้งสิ้น เจ็ดพันสี่ร้อย ถุงให้แก่ผู้เข้าร่วมงาน เพื่อเป็นการทำบุญและแบ่งปันความสุขกลับคืนสู่สังคม สะท้อนถึงความศรัทธาและความสามัคคีของชาวจันทบุรีที่มีต่อองค์เจ้าพ่อหลักเมืองอย่างแน่นแฟ้นตลอด สี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา